สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะนำจะมาพูดถึงความตึงของกระดูกหลังนะคะ กระดูกสันหลังของเรา เรามาเริ่มดูจากที่โครงกระดูกก่อนเลยนะคะ กระดูกสันหลังของเรานะคะ เริ่มมาตั้งแต่ข้อที่ตั้งแต่คอนะคะ ตั้งแต่คอมาเลยค่ะ จะมีเจ็ดข้อเล็กๆเนาะ อ่า เดี๋ยวนำเลื่อนให้ดูนะคะ ตั้งแต่ลำคอของเรานะคะ จะเป็นเจ็ดข้อเล็กๆ เป็นข้อต่อนะคะ และหลังจากนั้นก็จะลงมาถึงซี่โครงนะคะยาวเบอร์นี้เลยค่ะ อันนี้ อันนี้นะคะ เราจะเรียกว่ากระดูกสันหลังส่วนกลางนะคะ และในส่วนล่างนับตั้งแต่ข้อของซี่โครงลงมาถึงล่างสุดในส่วนของตรงนี้นะคะ ส่วนของก้นกบเนี่ย เราจะเรียกว่ากระดูกสันหลังส่วนล่างค่ะ ซึ่งทั้งกระดูกสันหลังทั้งแผงของเรา สังเกตรูปร่างของร่างกายนะคะ ทั้งแผงของเราเลยเนี่ย จะเป็นแกนกลางเพื่อที่จะยั้งให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถยืนเดินนั่งนอนได้ด้วยความแข็งแรงด้วยความไม่เจ็บปวดนะคะ เวลากระดูกสันหลังเขาอยู่ตรงส่วนแกนกลางเนี่ยเขาจะเชื่อมต่อสังเกตนะคะ เป็นกระดูกมายังกระดูกระยางมายังแขนของเรานะคะ แล้วก็เชื่อมต่อมายังกระดูกที่เป็นข้อต่อขาของเรา กระดูกแขนและขาของเรานะคะ จะเชื่อมต่อกับส่วนเบ้าต่างๆ ที่มาจากกระดูกสันหลังนะคะ ด้วยเป็นรูปแบบของ ball and socket นะคะ คือ เป็นเหมือนลูกบอลเชื่อมเข้าไป ทำให้ด้วยความเป็น ball and socket เนี่ย จะทำให้สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา สังเกตร่างกายของเรานะคะ เวลาเราหมุนร่างกายเนี่ยเราจะหมุนในส่วนของกระดูกที่เป็น แขนและขาเนี่ย เราจะหมุนได้ สามร้อยหกสิบ เหมือนกันขาเนี่ย เราจะหมุนเปิดได้เบอร์นี้เลยนะคะ นี่คือความปกติธรรมดาของร่างกาย ความสมดุลของร่างกายเรานะคะ เราต้องหมุนร่างกายได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณว่าไม่ติดขัด อ่ะ คราวนี้เวลาเรานำเอาท่าโยคะเนี่ยเข้ามา ฝึกให้ทุกๆคนเนี่ยจะได้รู้ว่าร่างกายของเราติดขัดในส่วนไหนยืดตึงไม่ได้ในส่วนไหนนะคะ มีบางเคสนะคะก็จะยืดตึงไม่ได้ในส่วนแขน สังเกตแขนของเรานะคะ กระดูกที่ต่อกันสองข้อนี้เชื่อมกันด้วยข้อต่อของเป็นข้อศอกเนี่ยจะต้องยืดตรงๆได้ถูกไหมคะ นี่คือแขนปกติเราเราไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ดังนั้นเราไม่ได้โดนได้รับอุบัติเหตุมาทำให้ตรงแขนเนี่ยงอไม่ได้เนาะ ถ้าจะงอได้ก็คือด้วยหลักการธรรมชาติเหมือนที่เรางอศอก แต่ถ้าเวลาเราจะยืดตึงสังเกตกระดูกเรานะคะ จะต้องยืดตึงได้ในรูปแบบแบบนี้นะคะ นั่นหมายถึงว่าเวลาที่เราฝึกโยคะแล้วเราเช็คร่างกายว่าทำไมเรายืดตึงๆไม่ได้อ่ะเราจริงๆเราจะต้องยืดแขนเราให้อยู่ในสภาพตึงแบบนี้ได้ ทำไมเรายืดตึงๆไม่ได้ แสดงว่าถ้ากระดูกเราไม่ได้เป็นอะไร เส้นเอ็นหรือว่ากล้ามเนื้อต่างๆ เจ้าเนื้อเยื่อพังผืดต่างๆเนี่ยเขาเขาเกร็งตัวเกินไปหรือเปล่า เขาหดตัวเกินไปหรือเปล่า ทำให้เราไม่สามารถยืดได้ตึงๆ เพราะในความปกติของร่างกาย แขนจะต้องยืดได้ตึงในรูปแบบนี้นะคะ เหมือนกัน ขานะคะในความปกติของร่างกายขาก็จะต้อง ยืดตึงๆนะคะเป็นเส้นได้ในรูปแบบนี้เหมือนกันนะคะมีท่าโยคะหลายๆท่าที่เวลาทำมาแล้วเนี่ยเราสามารถเช็คร่างกายเราได้นะคะว่าขาเราติดนะแขนเราติดนะเราไม่สามารถยืดร่างกายได้และสิ่งที่ดีสำหรับโยคะสำหรับคนที่ฝึกโยคะเป็นประจำดียิ่งกว่านั้นอีกค่ะนอกจากเรารู้แล้วว่าร่างกายเราติดไม่สามารถยืดได้แล้วนะคะเรายังสามารถซ่อมแซมแล้วก็ปรับแก้ร่างกายในส่วนนี้ค่ะที่มันจะเป็นปัญหาใหญ่โตไปในภายภาคหน้าของเราเนี่ยคือเมื่อเราเริ่มฝึกเราจะรู้แล้วว่าเราตึงตรงไหนเราติดตรงไหนนะคะเราก็ใช้การฝึกใช้ท่าของโยคะนั่นแหละค่ะเวลาที่นำ ให้ผู้ฝึกนำฝึกโยคะนะคะนำจะบอกว่าอันนี้คือเรายังทำไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะท่านี้อย่างเช่นท่า downward facing dog ทุกคนจะจำได้เนาะมันจะเป็นท่าในรูปแบบของสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะถ้าทำได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือขาต้องยืดตึงๆแขนต้องยืดตึงๆตึงในลักษณะของความที่ตึงคือไม่ไม่แด่นขาด้วยนะคะไม่ไม่แอนอ่าไม่แด่นขาไม่แอนขาไม่แอนแขนแบบนี้มากๆนะคะตึงในลักษณะเป็นเส้นตึงๆตรงๆธรรมดาเดี๋ยวนำทำ downward facing dog ให้ดูนะคะรูปแบบของ down dog จะในจะเป็นสามเหลี่ยมในรูปแบบนี้ค่ะตึงๆเวลายืดเนี่ย ยืดให้ตึงๆในรูปแบบนี้เห็นขาแล้วก็เห็นแขนนะคะให้เห็นลำตัวด้านหลังเนาะเวลาตรงเนี่ยร่างกายที่ตรงของร่างปกติของคนนะคะจะต้องตรงในรูปแบบนี้ได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นเราดูร่างกายเราค่ะโยคะเนี่ยเป็นอะไรที่เอาร่างกายเราอะปรับแก้ ดึงกลับมาจากความผิดปกติเล็กๆน้อยๆที่เราได้พบเจอก่อนคราวนี้เราจะพบเจอ ลักษณะของร่างกายเราแบบนี้ที่มันไม่มันไม่สมดุลอ่านำใช้คำว่าสมดุลนะคะมันไม่กลับเข้าสู่สมดุลเนี่ยจากการฝึกค่ะจากการออกกำลังกายจากการเริ่มที่เราจะเข้าท่าต่างๆของโยคะแล้วเราก็สำรวจร่างกายเราไปพร้อมๆกับเวลาครูฝึกเรามีครูฝึกใช่ไหมคะเราก็สำรวจร่างกายเราไปพร้อมๆกันเลยว่าเออทำไมอ่ะครูบอกว่าขาฉันต้องยืดตึงๆได้ทำไมฉันยังยืดไม่ได้นะวันนี้แขนเนี่ยมันควรจะตึงได้นะเวลาที่เราอ่ะวางมือเรากับพื้นแล้วยืดแขนตึงๆเนี่ยเราต้องตึงได้นะแต่ว่าเรายังงออยู่เลยเรายังยืดตึงไม่ได้เลยเนี่ยเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะคะโยคะเนี่ยดึงและปรับแก้แบบนี้ได้ปรับแก้จากการฝึกบ่อยๆฝึกเป็นประจำฝึกสม่ำเสมอนะคะฝึกซ้ำๆแบบเดิมในทุกๆวันนะคะตัวท่าเนี่ยเวลานำให้ฝึกเนี่ยอาจจะเป็นท่าเดิมนะแต่เวลาเราสังเกตร่างกายเราร่างกายของเราจะ ทำอะไรแล้วไม่เหมือนเดิมในทุกๆวัน แม้กระทั่งเราบอกว่าให้คนนี้ให้ทุกคนเนี่ยเริ่มทำท่า downward facing dog สังเกตร่างกายนะคะ เวลาเราฝึกแล้วเราทำไปด้วยกัน แล้วเราดูร่างกายเราไปด้วยกัน แต่ละคน ที่ทำ downward facing dog นะคะ สมมติมีห้าท่านที่ฝึก แต่ละคนก็จะท่าไม่เหมือนกันถูกไหมคะ เวลาเราเช็คเนาะ แต่ละคนท่าไม่เหมือนกัน และนอกจากนั้นในคนเดียวกันในแต่ละวันท่าก็ไม่เหมือนกันค่ะ ขึ้นกับขึ้นอยู่กับความตึงเป๊ะของร่างกาย ความเจ็บปวดณวันนั้นๆกับร่างกายในส่วนนั้นๆนะคะ ทุกอย่างโยคะเนี่ยจะเป็นเหมือนเพื่อนที่เป็นเพื่อนตายของเราเลย คือเราสามารถทำแบบนี้ได้ทุกๆวัน ฝึกเขาแบบนี้ในท่าแบบนี้ได้ในทุกๆวันนะคะ เวลาที่เราฝึกเขาแล้วเนี่ยเราก็เลยจะสามารถเช็คได้ เช็คกับร่างกายเราได้ในทุกวันว่าเออฉันเป็นยังไงบ้างในท่านี้ฉันตึงไหมสำหรับวันนี้ฉันเป็นอย่างไรอะไรแบบนี้ค่ะ สามารถนะคะทำได้ฝึกได้ในทุกๆวัน นำชวนให้ทุกคนนะคะ ฝึกโยคะเพื่อที่จะเอามาซ่อมแซมร่างกาย เพื่อที่จะเอามา ดึงนะคะ ปรับแก้ ปรับกลับมาปรับร่างกายของเราให้สู่สมดุลกันนะคะ วันนี้นำพูดถึงข้อต่อต่างๆ ซึ่งนำมองว่าเขาคือเรื่องสำคัญของร่างกาย เพราะอย่างเจ้ากระดูกสันหลังนะคะ เขาจะเป็นข้อต่อสำคัญ เป็นกระดูกส่วนหลักสำคัญเลยที่จะที่จะนะคะ ส่ง แรงส่งการยืนเดินนั่งนอนไปยังแขนขาคอหัว จริงๆคอบ่าไหล่สะโพกอะทุกอย่างจะเริ่มจากเส้นกระดูกสันหลังของเราหมดเลยค่ะ ความสำคัญของเขาสำคัญมากๆเลยนะคะสำคัญมากๆสำคัญไปยังข้อในส่วนต่างๆ และกระดูกก็จะส่งผลออกมาตามข้อต่อตาม เส้นเอ็นตามพังผืดที่อยู่กับร่างกายเรานะคะ ดูซิว่าเรายืดตรงได้ไหม เวลาเราเปรียบเทียบกับโครงกระดูกธรรมดา เวลานำเอามาอธิบายให้ฟังว่าเฮ้ยโครงกระดูกธรรมดาเขาต้องยืดตึงๆแบบนี้นะ แล้วฉันล่ะ เวลาฉันอยู่ในท่าเนี่ย ฉันยืดตึงได้ไหม เมื่อนำมาเอามาเทียบกับกระดูกธรรมดาให้ดูแล้วว่ากระดูกธรรมดามันยืดตึงได้ แต่ทำไมฉันยืดไม่ได้นะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้จากพี่โครงกระดูกแล้วเอาเข้ามาปรับแก้ร่างกายของเรากันนะคะ ว่าจริงๆแล้วมันต้องทำอะไรได้บ้างในส่วนร่างกายของเราเนาะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อนั่งเฉยๆหรือนอนเฉยๆถูกไหมคะ เราเกิดมาเพื่อยืนเดินนั่งนอนและมี activity ต่างๆในทุกๆวันได้นะคะทำให้เราสามารถพัฒนาร่างกายของเราและจิตใจของเราได้ ดังนั้นร่างกายเราต้องแข็งแรงค่ะ ใช้โยคะนะคะ เป็นหลักในการออกกำลังกาย เป็นหลักในการเช็คร่างกายของเราเอง ว่าฉันไม่สมดุลตรงไหน ฉันต้องปรับอะไรตรงไหนบ้าง ให้ฉันกลับเข้ามาสู่สมดุลจากโครงรูปแบบโครงกระดูกของฉันแบบนี้ ฉันจะสมดุลโดยที่ส่งผลออกมาทางร่างกายของฉันได้อย่างไรนะคะ เอาโยคะมาปรับแก้ฝึกโยคะด้วยกันเป็นประจำและสม่ำเสมอนะคะ แล้วพบกันในคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้เรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ